สี่สหาย
นี่เลย
โอ้นี่อร่อย
มันมีสิ
มีผักให้กินชอบกินผัก ผัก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 
อันนี้บัวอันนี้แบบบัวลอย
โอ้เยอะจังเลย
ที่มันเป็น
ตักมาเยอะจะกินหมดไหมเนี่ย
แหม กินให้หมดแล้วอย่าอมข้าวด้วย
ไม่มีข้าววันเนี้ย
แปลกตรงไหน
แต่อมกลับ
เอออย่าอมกลับ โตแล้ว
เป็ดเหรอกลับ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 
ติดง่วงมาจากไหนเนี่ย พี่สาวเล่นแล้วมันดูเลวร้ายอะแบบน่ากลัว
เด็กเพิ่งหัก
อันนี้เนื้อใช่ไหม
ถ้าเด็กเพิ่งหักเร่งมุก
มันคือเนื้อใช่ไหมใช่สิ
อะไรยาย เมื่อคืนยายนอนเป็นไงบ้างอะ
ก็หลับ
แม่นไหม
แซวเพื่อน
ครูคะทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะเอาไม้ทุบหัวแต่ละคนให้ค่ะ
อย่าชงเพื่อน
อย่าสิลูกมันไม่เข้าท่านะบางทีเนี่ยเล่นๆครั้งสองครั้งก็พอไหว